สวัสดีครับ สำหรับคลิปวันนี้เอาเรื่องหินหินมาให้ดูนะครับ รถ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นของเวฟร้อยสิบไอนะครับ ต้องการ เปลี่ยนสปริงคันสตาร์ทนะครับสปริงขาด การดีไซน์การออกแบบ วิศวกรอาจจะ เจอปัญหาจำเป็นต้องวางสปริงไว้ข้างในนะครับ ซึ่งอยู่ในสุดออยู่ใน ห้องแข็งชุดเกียร์นะครับ ก็กำลังจะถอดเปลี่ยนตกลงกับลูก เจ้าของรถไว้ที่ ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ แต่ว่าก็มาเจอปัญหา ปัญหาลักษณะนี้เจอสองคันสองเครื่องแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะแบ่งปันว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ มีเหล็กดูดนะครับไม่ใช่ว่าจะไม่มีแต่ไม่สามารถเอาล้อแม่เหล็กออกได้ เพราะว่า ต้องเอาออกเพราะว่ามีน็อต ขันแข้งอยู่ที่หลบอยู่ใต้ล้อแม่เหล็กนะครับ สองสามตัวนะครับ เอาไม่ออกนะครับมีเหล็กดูดก็เอาไม่ออก จะทำอย่างไรนะครับ ในความคิดผมก็ จะใช้เทคนิค นะครับโดยการ ให้ความร้อนเข้าไปที่เพลาข้อเหวี่ยง ทีนี้ถ้าหากข้อเหวี่ยงชำรุดเสียหายในราคา ราคาค่อนข้างสูงนะครับ การตกลงกับเจ้าของรถไว้ในราคาที่ต่ำเกินไปนะครับ ด้วยความหวังดีแต่ตอนนี้กำลังจะเกิดปัญหานะครับ ต้อง เอาออกแบบไม่เสียหาย ตอนนี้ล้อแม่เหล็กก็กลัวแม่เหล็กจะโดนความร้อนนะครับ ก็ตัดอลูมิเนียมมากั้นแบบนี้ ผมจะใช้ลวดเชื่อมนะครับเชื่อมให้ความร้อนมีทางเดียวนะครับไม่ใช่ไม่ได้ใช้แก๊สนะครับ เชื่อมพอกตรงปลายนี้นะครับ เกลียวเสียเราสามารถที่จะสร้างเกลียวใหม่ด้วยแท็บนะครับ ผมก็จะเชื่อมเชื่อมพอกแล้วก็ จะใช้เหล็กงัดยางนะครับ งัดสองด้านนะครับแบบนี้ แล้วทีนี้ บ่าตรงนี้ต้องหาผ้ามาลองนะครับบ่าตรงนี้ก็คือ เดี๋ยว น้ำมันเครื่องจะรั่วนะครับน้ำมันเครื่องมาด้านล้อแม่เหล็กด้วยแช่ขดลวดนะครับ ดูสิครับปัญหาเยอะ ถ้าไม่เอาล้อแม่เหล็กออกก็คือผ่าเครื่องไม่ได้นะครับ หวังว่าจะเป็นคลิปตัวอย่างนะครับว่าดูนะครับว่าผมจะทำยังไง เดี๋ยว วางกล้องนะครับ ผ้านี้กัน แข็งเป็นรอยนะครับ เหล็กงัดยางใส่อย่างนี้นะครับ สองด้านนะครับ กรณีที่อยู่คนเดียวนะครับ มือหนึ่งถือค้อนนะครับตีมือหนึ่งจับเหล็กงัดยางด้านโน้น ด้านนี้ก็คงต้องใช้ขานะครับขา ใช้ขากดช่วยกดเบาๆนะครับ หลักการนะครับวิธีการ การให้ความร้อนก็จะเชื่อมไปเรื่อยๆนะครับพอกเชื่อมพอกเคาะ เชื่อมพอกเคาะไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่าจะออกไหมนะครับ แล้วค่อยมา แต่งเกลียวนะครับเพราะเหวี่ยง ตีแรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวคดอีกนะครับ หินหินนะครับจอบนี้หิน หากท่านผมคิดว่าก็ เพื่อนๆที่เปิดร้านนะครับก็น่าจะเจอปัญหานี้เช่นกัน เวฟร้อยสิบไอนะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่สองแล้วครับที่เจอก็เลยอยากแบ่งปันนะครับ ดูนะครับว่าผมจะทำยังไงดู เดี๋ยววางกล้องให้ดูนะครับ ครับขั้วลบของตู้เชื่อมก็จะจับที่แกนด้านล่างนะครับเพื่อไม่ให้ผ่าน เดี๋ยววิ่งผ่านแม่เหล็กนะครับแม่เหล็กจะเสียหายได้นะครับ ขั้วบวกตู้เชื่อมก็จะเชื่อม แบบนี้นะครับ พอกไปเรื่อยๆนะเคาะไปด้วยนะครับ กรณีที่ทำคนเดียวก็อาจจะใช้เท้านะครับปากัด ขออภัยนะครับไม่สุภาพปากัดตีนถีบนะครับ เอ่อเอาให้ออกนะครับดูนะครับ อ่าครับปรากฏว่าไม่ออกนะครับก็จะกลับสู่แผนเดิมนะครับ อ่าก็จะเจาะตรงกลางนะครับ อ่าแล้วใช้เหล็กดูด อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าช่วงนี้ร้อนแล้วอาจจะใช้น้ำนะครับ เทราดหน่อยนะครับเพื่อให้เหล็ก อ่าเพลาข้อเหวี่ยงเนี่ย อ่าเกิดการโมเลกุลยุบตัวนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กดูดเหมือนเดิมนะครับ อ่านี่นะครับอ่าใช้เหล็กดูดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเชื่อมมากความร้อนทำให้อาจจะทำให้ล้อแม่เหล็กเสียหายได้นะครับตอนนี้ อ่าหมุนเข้าไปเคาะนะครับแบบนี้ หมุนไปด้วยเคาะไปด้วยนะครับ ก็ออกในที่สุดนะครับ อ่า ตอนประกอบเสร็จทีนี้เราก็เหลือแต่ทำเกลียวนะครับทำเกลียว เอ็ม สิบ ออกยังครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับออกยากมากนะครับ เครื่องยนต์ก็คงจะเสียงดังธรรมดาแต่เพื่อลดคอสนะครับ ออกยากมากเลยครับ เครื่องยนต์ก็อาจจะเสียงดังธรรมดานะครับเพื่อลดคอสให้ลูกค้านะครับ ก็คือให้ความร้อนแล้วก็มี อะไรมากั้นหน่อยนะครับอลูมิเนียม แผ่นที่รองทำป้ายทะเบียนนะครับ กั้นแม่เหล็กหน่อยนะครับ อพอเป็นแนวทางครับ สำหรับแฟนคลับ บุคคลทั่วไปนะครับที่เจอปัญหานายช่างที่เปิดร้านเจอปัญหานี้แน่นอนครับ เห็นมีสองคันแล้วสำหรับเวฟร้อยสิบไอ ทีนี้ก็โอเวอร์ฮอนได้แล้วก็แต่ง แต่งเกลียวด้วย ตัวดรายนะครับตัวดราย ตัวดรายก็ไปซื้อมา เอ็ม สิบ คูณหนึ่งน่าจะเป็นเกลียว หนึ่งจุดห้า นะครับ ไดเกลียวใหม่นะครับ น่าเป็นประโยชน์เป็นแนวทางนะครับ สำหรับการเอาเจอปัญหาแบบนี้นะครับข้อเหวี่ยงก็คงไม่ถึงกับคดมากนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้เป็นเทคนิคนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ